เจ้าพากิน เจ้าพาเที่ยว เจ้าพารวย เจ้า
แต่วันนี้จะพาไปดูกิจกรรมดีๆรับรองคุณผู้ชมได้ดูคุณผู้ชมจะรู้สึกว่าแหมมีความสุขที่เราได้ให้ความสุขสนุกสนานกับเด็กๆนะคะที่เขามีความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะค่ะกิจกรรมนี้เปรียบเสมือนวันเด็กของผู้ป่วยเหล่านี้นะคะเพื่อให้เขาเนี่ยมีความสุขแล้วก็
ค่ะ
มีความหวังในการอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขนะคะเราไปติดตามกิจกรรมดีๆกันค่ะแจ๋วพาเที่ยวค่ะ
เจ้าพาเที่ยว เจ้า
Happy Family Day สนุกสุขสันต์วันพบปะค่ะก็จัดขึ้นต่อเนื่องเป็นครั้งที่ 5 แล้วนะคะเป็นงานวันพบปะของครอบครัวผู้ป่วยปากแหว่งเพดานโหว่และความพิการบนใบหน้าอื่นๆและก็เป็นกิจกรรมดีๆตามโครงการชีวิตนี้ยังมีหวังซึ่งดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2544 โดยศูนย์สมเด็จพระเทพรัตน์แก้ไขความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยร่วมกับมูลนิธิ PCS ค่ะงานนี้จัดขึ้นเพื่อให้เป็นวันเด็กสำหรับผู้ที่มีใบหน้าและศีรษะผิดรูปซึ่งอาจจะไม่มีโอกาสได้มีความสุขสนุกสนานในงานวันเด็กแบบทั่วๆไปเป็นการให้โอกาสทางสังคมแก่ผู้ป่วยและครอบครัวเช่นเดียวกับเด็กอื่นๆทั้งยังเป็นโอกาสสำคัญให้มีการพบปะกันระหว่างครอบครัวของผู้ป่วยกลุ่มนี้ทำให้ผู้ป่วยและครอบครัวได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความรู้ต่างๆและให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันภายในงานมีกิจกรรมต่างๆให้ความสุขสนุกสนานอย่างเช่นให้เด็กๆได้เล่นเกมนะคะมีเครื่องเล่นมีมุมกิจกรรมการเล่าเรื่องและนิทานมุมขายของที่ระลึกเพื่อบริจาคการแสดงโชว์ต่างๆอันนี้เป็นภาพการแถลงข่าวนะคะผู้ร่วมงานที่มีความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะราว200 คนพร้อมสมาชิกในครอบครัวนะคะก็ไปโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆแล้วก็มีแขกรับเชิญอาสาสมัครและศิลปินดาราจะมาร่วมสร้างขวัญและกำลังใจอาทิคุณกมลาสุโกศลคุณตู่ปิยวดีมาลีนนท์คุณเกรซมหาดำรงกุลทั้ง3ท่านเป็นทูตประชาสัมพันธ์ของศูนย์สมเด็จพระเทพรัตน์ในโครงการผ่าตัดเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี 60 พรรษาและยังมีเหล่าศิลปินจากช่อง 3 ที่มาร่วมสร้างความสนุกสนานให้กับน้องๆอีกมากมายทีเดียวค่ะก็จะเชิญชวนน้องๆหรือผู้ป่วยที่มีความพิการบนใบหน้าและศีรษะที่สนใจทั่วประเทศเข้ารับการรักษาโดยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายใดๆด้วยสำหรับศูนย์นี้นะคะพร้อมทั้งยังให้ความรู้สำหรับผู้ที่สนใจการวางแผนการมีบุตรทำไมถึงต้องมีการวางแผนการมีบุตรเพราะว่าเราจะได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อลดอัตราเสี่ยงที่บุตรจะมีความพิการแต่กำเนิดเพื่อป้องกันความพิการบนใบหน้าและอื่นๆอีกด้วยนะคะงานจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 19 ธันวาคมนี้ค่ะที่อาคารแพทยพัฒน์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยสำหรับท่านใดที่สนใจเข้าร่วมงานหรือบริจาคทรัพย์และสิ่งของก็ได้นะคะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม 256 4330 หรือ www.craniofacial.or.th ในวันและเวลาราชการนะคะ อยากให้คุณผู้ชมถ้ามีกำลังกายหรือกำลังทรัพย์ก็ไปช่วยให้ความสุขเด็กๆ
ค่ะ
จริงๆกำลังทรัพย์นี่สำคัญมากเพราะการผ่าตัดเด็กคนหนึ่งไม่ใช่ผ่าตัดครั้งเดียวเสร็จ
ใช่
ค่ะ
นะคะ ผ่าตัดกันเป็นปีๆเพราะต้องแก้ไขจุดนั้นจุดนี้แล้วต้องใช้เงินจำนวนมาก
ค่ะ อืม
ทางศูนย์ผ่าตัดเนี่ยศูนย์สมเด็จพระเทพนี่นะคะ ผ่าตัดเด็กเนี่ยให้มีชีวิตใหม่เนี่ยหลายร้อยคนแล้ว
ค่ะ
เขาบอกเด็กพวกนี้นะคะ ฉลาดคือสมองดีปกติเหมือนทุกอย่าง เพียงแต่เขามีความพิการบนใบหน้า
อ
ถ้าเราแก้ไขืให้เขาเนี่ยเขาจะออกมาสู่สังคมได้อย่างมีความ
ม
มั่นใจ
สุขอย่างมั่นใจนะคะ
ค่ะ
ไปไหนได้ ทุกวันนี้เด็ก ๆ ไม่กล้าออกมาเพราะบางทีเนี่ยเขาอายตัวของเขาเองเขาไม่มั่นใจตัวเขาเองนะคะ
เขาไม่มั่นใจตัวเขาเอง ค่ะ
เพราะฉะนั้นพวกเราสามารถช่วยได้นะคะ อย่างที่บอกไปค่ะ
ดี
ค่ะ
ค่ะ
จังเลยนะคะช่วยคือเหมือนกับให้โอกาส
คือเหมือนให้ชีวิตเลยแหละคุณหมอบอก
ให้ชีวิตกับน้องๆเหล่านี้นะคะกิจกรรมดีๆแบบนี้ก็เชิญชวนไปร่วมกิจกรรมกันได้นะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เจ้าพากิน เจ้าพาเที่ยว เจ้าพารวย เจ้า